ไอเธอไม่ไปขึ้นอาวุธอ่ะ
รับของอยู่ลง
กินปูเปล่า
กิน กิน
วันไหนดี
นี่ไง
โอเค
ไอ้ไม่ใช่ไม่พรุ่งนี้เอาวันแก้แข่งดีกว่า
เคสเหรอเคสเหรอ
คือนี้ไม่ชวนกันแล้วไง
ว่าไงพี่
คือเดี๋ยวนี้ไม่ชวนกันแล้วไง
ไม่เคยเจอเลยพี่บันนะเมื่อไหร่จะ
ไม่เขาไม่เจอเขาไม่เจอกูอะชวนไปแล้วเขาไม่เจอเขาไม่เจอเขาไม่กล้าเขากลัวกูจัดเขากลัวกูจัดเขากลัวกูตบกระบาลจัด
ติบอะติบจัด
เอาอย่างนี้ไอ้สัตว์เอางี้เอซับ XJK เลยใครล่วงก่อนแพ้เอาไหม
เอาไหมล่ะห้ามมีการดนะเอาไหมห้ามการดไหมล่ะไอ้ตีมึงเอาไงสัตว์ต่อยกัน เนี่ยไอ้เหี้ยมึงเคยดูไอ้นี่ป้ามวยรัสเซียที่เขายกพวกตีกันประมาณ20 กว่าคนอ่ะเอาป้าพี่ เราทำคอนเทนต์เลยคนดูเยอะเยอะจัด
ไอ้เหี้ยเป็ดอยู่ไหน
แต่ละคนใน JK สภาพไอ้สัตว์ ไม่เอเย่นก็ไม่สมประกอบ
เดี๋ยวเอาไม้สามหน้าตีเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอยู่ไหน
ไงจุก
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มาทีดิ
พี่เอาใครมา นักมวยเหรอพี่พี่เอานักมวยมาเหรอ
ไม่ คนในแก๊งมึงแหละนี่เลยเดี๋ยวให้มันเป็นประธานพิธีเลยเฮียเนี่ย
ใช่เหรอ
ได้อยู่ใช่
ผมจะเริ่มกับ TC ยก2นะพี่
มึงเริ่มเฮียอะไรมึงจบเมื่อวาน
ไม่เมื่อวานเนี่ยที่พูดกันไว้อะมันจบของไอแดนนี่ไงพี่
ไม่ มึงเรียกกูพี่ทุกคำงั้นกูขอคำนึงได้ไหมขอทีคำนึงได้ไหม
อ่ะ
มึงจะฆ่าใครก็เรื่องของมึงจะเข้ามาบ้านกู
โอเคได้ไม่มีปัญหางั้นผมปล่อยไว้คนหนึ่งแล้วกัน
ต้องงั้นแหละ
ใช่อ่ะพี่จะไปบอกโซอี้เลยเนี่ย
ใช่
จองคนนี้
ว่าไง
เสียดาย
อะไร
อีกละ
เป็ด
ครับพี่
กูกับลุงแม็กเขาดีลกันแล้วว่าจะมีการดวลกันระหว่าง JK กับ ASAP OC
ดวล อันนี้คือดวลเหล้าเหรอพี่
ต่อย
อย่างเลยแต่เหล้ายังเลื่อนหนอง
ต่อยเลยเหรอ
ใช่ต่อยไอตีคือกองทัพหน้าที่จะปะทะ ตีโชว์ไปน้องพี่เชื่อมั่นในตัวมึง มึงคือนักมวย
ตัวแท็กเลยตัวแท็กเลยแถวหน้าสุด
เขาไม่ได้เอากาดเขาวิ่งไม่ไหวแล้วพี่พีทอะเขาวิ่งไม่ไหว มึงเชื่อกูเขาวิ่งไม่ไหวแล้วหัวเข่าเขาไม่ค่อยดีไอ้สัตว์
ลูกน้องกูพร้อมเสมออยู่แล้ว
เขาไม่ได้เอากาดไปสบาย
กูไม่เคยไม่เอาไปนะ
พี่เป็ดเคยเจอไอ้พวกเอซไอ้นี่ยังโอซียัง
เคยเจอ
เป็นไงบ้าง
สภาพแล้วเจอไอ้พวก JK เป็นไงบ้าง
เราไหวไหมตรงๆ
ไหมเวทไหวไหมเวท
สบายเลย
ได้
แต่ตัวนิ่มๆครับ
นิ่มนิ่มไม่นิ่มได้ไงล่ะลุงมันจับอยู่ทั้งคืนทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะไอ้เหี้ยก็ต้องเจอนิ่มแล้ว เหี้ยเจอหน้าพี่พันธุ์ครับสวัสดีครับพี่แล้วก็ขากลับพี่พันธุ์ครับพี่ออกไปแล้วพี่ไม่คุยแค่นั้นแหละทั้งคืนอ่ะ เดี๋ยวกูพูดว่าไอ้เหี้ย
มีอะไรจะเถียงเลยพี่
โอเคครับน้องต้องไปเถียงแหละเฮีย
ไม่เพราะว่าเมื่อวานพี่จำคำพูดมันไม่ได้หรอว่ามันไม่จบอ่ะพี่จำไม่ได้หรอ ที่มันบอกว่าไม่มันไม่จ่ายเหมือนเดิมอ่ะ
อันนั้นเรื่องของมึงเลยขอถือไว้ได้ไหมเอาตรง
เอออะไรก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ถือว่ากูขอแล้วกูไหว้เลยเอา
ผมไหวพี่อยู่แล้ว เวลาพี่อยู่กับแฟนผมไม่เคยไปแทงเลยนะ
โอเค คือไม่ต้องฆ่าเมียกูได้ไหมแบบไม่ไหว
ก็ไม่ฆ่าไงก็ไม่ฆ่าไง
ไอ้เจอไม่ได้ยินใช่ไหมน้อง
ได้ยินได้ยินผมเป็นสักขีพยานให้พี่เลิฟ
มึงกับกูก็เถ่าแล้วนะ
ไม่ถ้าวันไหนตีA$AP เดือดอะไรประมาณนี้อาจจะ ไปหลงหลงหลงไป
มึงจะอาจทำไมไม่ต้องไอ้เหี้ย มึงเดี๋ยวมึงเจอกูเลยกูซื้อ first class บินออกประเทศเลยสัตว์ มึงเลิกฆ่าเมียเมื่อไหร่กูกลับมาใหม่โอเคไหม ลูกน้องกู39คนจะตายกันเรื่องของแม่งเลยเมียกูต้องไม่ตาย
พี่ไม่เป็นไรพี่ก็โซอี X2 ไง
โอ้โหเบอร์
ชื่อยาวขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยไอ้เหี้ย อันนี้คือมึงเอาอีกแล้วเหรอ
ไม่เมื่อวานนี้มันติดอยู่นิดนึงไงพี่มันไม่จบอยู่ดีอ่ะเมื่อวานนี้คำพูดมันไม่จบอ่ะ ผมเลยไปนั่งคิดไงพี่ว่า มันพูดแบบนั้นมาเสียงมันแบบตึงๆแข็งๆเลยอ่ะ
อ๋อเชเลฟเชเลฟน้อง เชเลฟอยู่ปะพามันไปบ้านมึงอีกรอบนึงไปมันจะได้สบายใจขึ้นไปกูว่านะ มันอยากได้อะไรก็ให้มันไปน่ะเผื่อมันจะอารมณ์ดีขึ้นหน่อยไป มันอยากได้อะไรมันก็หยิบให้มันหยิบไปเลยนะบอกว่าพี่อยากได้อะไรพี่เอาไปเลยนะอย่างเงี้ย
มันตัวเล็กก็เลยเสื้อมันอ่ะ
ผมจัดให้ครับผมจัดให้ผมจัดให้
เบิกใหม่
เสื้อมันตัวเล็กจัดเลย
เอางี้เชเลฟมึงให้บัตรไปใบหนึ่งแล้วมึงไปส่งมันหน้าพารากอนนะแล้วมึงบอกว่ามึงอยากได้ที่อะไรมึงก็ซื้อนะลุง
ให้ดีดิถ้างั้นเดี๋ยวเอาเมียไปด้วยถ้างั้นอ่ะบอกเมียเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอกเดี๋ยวไปเอาเมียไปด้วยนะ
มึงรู้จักคำว่าเกรงใจป่าวะ
เอา
ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้ว
โห
ไม่มีอยู่แล้วพี่
ผมบอกเลย20 ล้านก็หมดอ่ะ ถ้าแบบรูนไม่อั้นอ่ะ
ดีแล้วที่กูยังไม่
รออาปลดล็อกไอ้นี่บิ๊กไบค์ให้หน่อยดิ
โหใหญ่จัดโห
โอ้โห
เดี๋ยวนี้มึงปล่อยให้มันเฮดใช้
ไม่ได้อะ
น้องมึงเฟซเลยเหรอวะ โหเกินไปวะ เสียเลย
ไม่ได้ครับพี่ มันจะขับ อยากแอคสาว
EXP พี่เท่าไหร่อ่ะพี่เพชร
10,000
หุ้ยเยอะว่ะ
เออกูว่าเพิ่งมาเยอะเมื่อกี้ไม่นานหรอก
เธอไปเตรียมวุธไปเดี๋ยวกูให้ชิโร่รับของให้
ไอเป็ด JK มี JK มีคนคอแข็งมาวะอยากเจอว่ะ
เยอะครับ
ลุงโอนตังมาดิ
โอ้
ขอไอชิโร่ดิชิโร่อยู่ปะ
เรื่องนี้
ก่อนลุงเนี่ย
ผมมาแข็งสุดพี่
เนี่ย
โอ้แปลว่ากระจอกแปลว่ากากเลยในทั้งนั้นน่ะ
ลุงมีตังค์เท่าไหร่ในตัวอยากรู้
เดี๋ยวนี้มันต้องไปเที่ยวกับพี่สักครั้งนึง
1 ล้าน
นะครับพี่
กูให้ชิโร่ไปหมดแล้ว25 ล้าน
ไว้น้องกูประคองยังคุยอะไรเยี่ยวอ่ะ
เดี๋ยว
ร้านตัวมีร้านเดียว
เยี่ยวก็ไม่เมื่อย
ใช่ ไม่กูส่งให้ไอชิโร่ไปหาเงินมาไง
มาก็บอกไม่มาเฮียเนี่ย
ฮะ
เอารถทั้งสี่ไปเดี๋ยวเอารถทั้งสี่ไปเดี๋ยว
อ่ะเพื่อพี่พีชจบแล้ว
ต้องตักไฟ
เดี๋ยวต้องเอารถสี่ไปเลย
ต้องตักไฟป่ะ
รับ
กลม
เนี่ยผมจะ meeting เขาใหญ่เนี่ยพี่จะมาด้วยปะล่ะ
ไปได้แต่กูไปกูพาได้ไปได้ก็ได้กูก็ไปอยู่แล้ว
เออไปเดี๋ยวไปไม่พี่มีบ้านพักที่มันแบบว่าดีๆหน่อยได้ไหมแบบสระว่ายน้ำว่ายน้ำ
บ้านกูหลังเดียวจะมีทำไมหลายหลังวะ
ไม่บ้านพี่นอนมันถึงไม่ถึง40คนหรอ
ไม่ถึงกูก็ไม่ให้นอนพังชิบหายหมดอะดูทรงแล้ว
ไม่บ้านพี่เดี๋ยวผมไปนอนกับครอบครัว หมายถึงก็มีที่อื่นไหม
คนมันที่ไหน
ไม่ใช่พี่ก็มีบ้านผมอีกหลังไง
เออแต่บ้านอายุเป็ดมันไม่มีสระน้ำไง
บ้านมันอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งปากช่องพี่
โอ้ยเฮียคนละทิศเลยนะไอเอสเอ้ยไอแม็กโอเคโทษ
หรอไกลเลยเหรอพี่ไม่ปากช่องไม่ไกลไม่ไกลกันเท่าไหร่
ของกูทหน้าเฮียไกล
เออเพราะว่ามันต้องไอ้นี่ไปคนนั้น
มีครึ่งชั่วโมงอยู่ครับ
เออ
ผมขอซื้อ
ไกลไปหาพี่อะไม่ไกลอยู่แล้ว
ผมขอซื้อต่อบ้านพี่สัก200ได้ไหมผมจะไปอยู่กับไอ้เซิร์ฟ
200เลย
200 บาท
โอ้ยพี่ถ้า200 บาทขอพี่เหอะลุงถ้า200 บาท
เนี่ยผมไก่เซิร์กเนี่ยไอ้เซิร์กเนี่ยไม่มีบ้านเลยพี่
เหมือนโดนตบหน้าขอซื้อ200อ่ะขอฟรียังรู้สึกดี
แล้วพี่ได้ซื้อคอนโดเก็บไว้ปะ
ไม่ซื้อเลยคอนโดพี่ไม่ค่อยซื้อพี่เจ็บเยอะเลย
คอนโดนะพี่
เออราคาขึ้นแต่ขายไม่ได้อ่ะกูว่างงเหมือนกัน
แล้วบ้านอ่ะบ้านมีปล่อยเช่าไหม
ไม่มีเลยพวกอสังหาพวกนั้นพี่ไม่ได้เล่น
แล้วบ้านพี่อ่ะ
เดี๋ยวเขามาดิมันก็มาดิเขาจะมากันอยู่แล้วเนี่ย
ไม่อยากไปคนเยอะ
เอาเรื่องมากป่ะลุงมึงอ่ะว่า
ไม่อยากไปคนเยอะอยากไปเจอพี่เฉย
เอาก็เจอไง
ลุงเขาชอบแบบ private อะพี่
กูก็ private นะกูก็ไม่ได้ให้แบบว่ายามหน้าหมู่บ้านมากินด้วยนะเอ้ากูผิดตรงไหน
โอเคครับพี่
เออ
ไปเวทจริงไปเวทจริง
เออถูกของเขานะ
ไม่ ไม่มึงไม่เชื่อมึงถ่ายเป็ดไว้กูอะ private เสมอเลยเว้ยตอนนั้นถ่ายเป็ดได้กี่คนอ่ะตอนเริ่ม
ตอนเริ่มอะโตพี่มีกี่คนอะประมาณไม่ถึง10อะโต
เออ
นิดหน่อยอะ
ต้องไม่มีต้องไม่มีผู้หญิงด้วยพี่
โอ้โหยากเลยงั้นเราเจอคงไม่เจอกันแล้วแหละ
โอเค
มึงถามไอ้เป็ดตอนเริ่มแม่ง10 คนกินไปกินมาหันไปหันมาอีกทีเกินขึ้นร้อยอ่ะไอ้เหี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้
50 คน
ไม่ผมมาอยากไปเจอพี่เฉยๆแล้วพี่จะเอาคนมาทำไมแล้วพี่จะก็คืออยากแค่ไปเจอพี่อ่ะ
นี่อ่ะกูถามมึงอย่างนี้อ่ะสมมตินะกูรู้จักไอ้เซิร์ฟใช่ไหมมึงมาเจอกูไอ้เซิร์ฟมาหน้าบ้านพี่สวัสดีครับมึงกลับไปงี้เหรอ
เออก็ใช่ไงพี่
คน
ก็ได้เจอแล้วไง
มันได้เหรอ
นั่งก็นั่งเล่นไพ่กันได้ไหมล่ะนั่งเล่นไพ่อย่างเงี้ยเล่นไพ่เนี่ยเล่นสนุกอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วมันแบบอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะพอมันเยอะปุ๊บใช่ไหมตอนแรกผู้ชายก็50 คนอยู่ดีแบบมีคนแบบผัวว่าฟ้าที่อยู่ในแถวได้แบบว่ามึงบอกว่าไม่มีผู้หญิงใช่ไหมพี่ผมอยากได้หญิงอย่างเงี้ยกูทำไงอ่ะกูต้องจัดให้
โอ้โห
แล้วมึง
หัวฟ้าไหนพี่
เออนี่อันนี้คือไม่ใช่กูนะ
แต่จริงนะแต่ได้ยินมาเยอะแล้วหัวฟ้าเนี่ย
ไม่เราก็ไปกันแค่นิดเดียวไงโอ้ยอย่างนี้เมียผมไม่ให้ไปละถ้าอย่างเงี้ย
เอ้า
ฟ้านี่หรือเปล่าฟ้านี่
นี่มึงฟังกูบอกเมียกูว่าไงรู้ไหม
ฟ้านี่
เวลากูไปเที่ยวแบบเนี้ย
ใช่
เมียมึงไม่อยากให้มึงใกล้ผู้หญิงถูกไหม
ใช่
เออกูแก้ปัญหายังไงรู้ไหม มึงก็เอาเมียมึงเป็นเด็กเอ็นจบ เอ็นตัวเอง อ่ะ win-win เมียมึงได้ feel มึงก็ได้ feel ก็จะ win
เมียผมนั่งฟังคงภูมิใจในตัวพี่มากเลยอ่ะ
เอ้าก็ไม่ได้นอกใจ
ก็
ได้นัว
เดี๋ยวต่อไปที่รักเขาหาพี่พันธ์นะ อะไรประมาณเนี้ย มองหน้าแล้ว ถือมีดไปแล้วตอนเนี้ย
แต่ประสบการณ์กูคือคนที่มากูไม่เคยนอกใจเมียนะ แต่เรื่องนอกกายนี้ไม่กล้ารับปาก
เอาเรื่องอื่นดีกว่าพี่คุยเรื่องอื่นดีกว่า
โอเคเราโอเค
ต้องเปลี่ยนเรื่องคุยแล้วแหละ
ชาตินี้น่าจะไม่ได้ไปแล้วครับพี่
ใช่เราเจอกันพี่เราเจอกันร้านอาหารกันนะพี่ชายแล้วก็พี่เจอบ้านผมแล้วกันถ้าแต่กันอ่ะ
เอ้า
ง่ายสุด
แล้วถ้าไปบ้านมึงเอาเด็กเอ็นไปได้ปะ
โอเค ดีเลยทีนี้เอเธอร์กับลูคัสคงภูมิใจในตัวพ่อน่าดูอ่ะเรือทรง
เอ้า
เอเธอร์ที่ค่ะ
ไม่อันนี้กูแบบไม่ได้กวนตีหรือปั่นนะอะมึงว่าปกติป่ะเชอริฟก็ปกติใช่ไหม
พี่ผม
เชอริฟเงียบ
กันนะ
ไอเชอริฟเงียบ
ปกติใช่ไหมเนี่ย
ไอเชอริฟเงียบ
มันไม่ปกติเหรอวะ ใช่เหรอหรือกูไปอยู่สังคมไหนมาเนี่ย
พี่อยู่สังคมเดียวกับผม
ใช่ไหมปกติไหม
ใช่ใช่พี่
เออ
ลุงไปเถอะ
หลายคิงพาวเวอร์ทำเลยเว้ย
เอาง่ายๆผมไปบ้านผมไปบ้านไอเชอรีฟอ่ะกล้องมีทุกตัวพี่ เมียมันส่องตลอด
เดี๋ยวบ้านจะแตกกันลุง
เออไปดีกว่าป่ะ
นี่ครับ
ไอ้เหี้ย
เชอริฟโอกาจัดโอ้ดู
ดูดิไม่จบด้วย
เป็ดดูดิดูลุง
ไปเซิร์
กูไม่ปกติเนี่ยตอนเนี้ย
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลยสัตว์ไอ้ตีตีตีไปเร็ว
ไปรถบัส
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้พี่ขอโทษว่ะ
นั่นแหละชาตินี้กูคงไม่เจอพี่มิตรแล้วไอ้เหี้ย ดูทรง ชาตินี้เราคงไม่ได้เจอกันอ่ะผมกับพี่มิตรอ่ะเราน่าจะห่างกันยาวเลยพี่เอ้ย อย่าเจอกันเลยอ่ะ มีรถสี่ป่ะมีรถสี่ป่ะ
จุกเอา
นี่ไง
เฮียจุกเอาแล้ว
ลงขึ้นคันนี้ดิ
แหมมือมันเลยนะสัตว์
เชลิฟมึงขึ้นมาดิ
ธุระมันเยอะนะพี่ตีไอตัวเนี้ย
ไอเชอรี่มันเห็นกูใส่เสื้อไม่ได้มันซื้อของขวัญให้กูเลยเว้ยเดี๋ยวกูไปเอา
ใช่หรอ
เออ
น่ารัก
มันเห็นกูไปแล้วกูใส่ไม่ได้ไงตัวมันเล็ก รอเลยรอเลยรอเลย
เลยซื้อตัวใหม่ให้
เห็นราคาแล้วตกใจอ่ะเซิร์ฟกูอ่ะ
ใช่หรอ
เออเหี้ยตกใจจัดอ่ะ
เป็นแสนเลยเหรอเสื้อเป็นแสนเลยเหรอ
แต่ feel อยู่คอนโดแม่งไม่แต่ feel อยู่คอนโดแม่งดีเนาะกูชอบมากเลยอ่ะแบบมันดูแบบ ไอ้เชี่ยวิวแม่งดีอะไรประมาณเนี้ย แล้วรู้สึกว่าห้องมันใหญ่ด้วยมั้งไอ้เชี่ยมันเลยรู้สึกดีไหม
ใช่ครับ ไม่อึดอัดอ่ะเนาะ
แล้วไอ้เชี่ยจุกอ่ะ มึงเรียกชิโร่บัดดี้จะได้ไปเตรียมอาวุธไอ้เซิร์ก
มันให้ตังค์ผมมาละ
เท่าไหร่
มา6 ล้าน6 ล้าน
เออ
6 ล้านเอง
มึงก็รับของดิ
รับอยู่ตอนนี้
ไปรับที่เรเบลก็ได้
เอ้ยโอลิลุงหมดแล้วนี่หว่า
มีอยู่มั้ง
ได้โอลิอะตอนเนี้ย สักสี่
ลุงผมติดลุงอยู่อีก3 ล้านครับค่ารถกบเดี๋ยวโอนให้เซิร์ฟเลยไหมครับ
ติดเรื่องอะไรวะ
เออเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ค่ารถกบครับ
ทำไมถึงติดอ่ะทำไมถึงติดอ่ะ
ไม่ตอนแรกผมจ่ายไม่หมดตอนแรกผมมี20 กว่าล้าน
ลุงค้างก็ค้างไว้วันนั้นไงลุง500 3 ล้านเป็น9 ล้าน
500
ใช่ โอเค